Mu-X RS งบแต่งแสนกว่าบาท FC จากจันทบุรี เคสนี้ดาวน์ไป แปดแสนกว่า แต่งอีกแสนกว่า เบ็ดเสร็จเกือบล้านครับ ลูกค้าเลือกนี่เลยล้อเวกแท้นะครับ วี เอฟ เอ็กซ์ ศูนย์หนึ่ง ขอบ ยี่สิบ แล้วก็ยางโตโย่ เอ ที สาม สองหกห้า ห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ ส่วนตัวของการจัดทรงนะครับ ช่วงล่างลูกค้าใส่โช้คด้านหน้าเป็น Profender Queen Series ปรับ สิบหก ระดับ ด้านหลังเป็น Piggyback Sub Tank ปรับ แปด ระดับ เสริมความหนึบนะครับ เสริมสมรรถนะด้วยตัวชุดปีกนกกันโคลงของ Profender นะครับ เซตนี้เนี่ยมีการโหลดหน้า หนึ่งจุดห้า แล้วก็หลัง สอง เราก็เลือกใช้ตัวของสปริงตรงรุ่นกับตัว Mu-X นะฮะจัดให้เซตนี้เนี่ยอีกแสนกว่าบาทสำหรับชุดแต่งแบบนี้ใครที่อยากได้รถ Mu-X พร้อมแต่งนะฮะสามารถทักมาสอบถามเซลล์นิดได้โทรมาที่ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง ศูนย์ เจ็ด เจ็ด แปด หก หนึ่ง อยากได้แต่งแบบไหนอยากใช้งบในการดาวน์เท่าไหร่นะครับ สามารถสอบถามเราเข้ามาได้ โปรเริ่มต้นออกรถ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับเจ้า Mu-X RS หรือดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ใครสนใจโปรโมชั่นแบบนี้อย่าลืมทักมาหากันไป
One of these days I'll learn.